เอาว่าไงว่าไงวัยรุ่นวัยรุ่น
ที่บันได
จ้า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 
โอ้
ไอ้หวบ
อยู่ในบันได
ไปพวกก็ได้ วัยรุ่นวัยรุ่น แต่ปีก่อนๆนะครับ น้องก็จะ
เอาละครับพี่น้องที่รักเรือนะครับตอนนี้นะครับเรือก็ ทยอยตีกันเชียงขึ้นสู่จุดปล่อยนะครับ
โอ้ ว่ามันเจ็ดประจันบาน
ลำแรกขึ้นไป
โอเคครับหนึ่งสอง
สอ ซับนำสู้นะครับได้
หนึ่งสอง เอาเปลี่ยนท่าไหมแน่
ซับนำโชค ทับซับนะครับสอคูณซับนำโซ่นะครับจากจังหวัด
หล่นเฟรมหล่นเฟรม
ของสปปลาวเฮานะครับโดยทีมงานสอเปียทีมงานเบาเขียว นะครับรวมเป็นพันธมิตรบูรณาการกัน
โอเค
นางเหลาเงิน
มา มาเถอะ ฮะ
สลายโค้งนะครับเป็นทยอย
บ่
ส่วนที่นาตัว
ไปไหนตอนนี้ สี่หาหกคนเนี่ยโอ้ ดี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 ที่เขากินน้ำมันยังเนี่ย
ตัวตักอยู่ตรงนั้นนะครับตัวโยไปแล้ว
ว่า โอ้เป็นวาวรอเก่าอ่ะรอกับพี่ไก่นี่ ฝากยังถึงผู้สาวบ่
ฮะ
ฝากยังถึงผู้สาวบ่เนี่ยนะ
ฝากกันแล้ว
ฝากกับฝากแม่นี่จะออกไงเนี่ย
โสดเด้อโสดเด้อ
โสด
มาหาผู้สาวกรุงเทพฮะ
หาผู้สาวผู้เก่งอีก
โสดเด้อโสดเด้อ
มีแต่ผู้โสดมีแต่ผู้โสดบ่นำกันเนี่ย
ว่าอันนี้มีผู้สาว
อย่าเด้อเดี๋ยวผู้สาวจะมาคอมเมนต์เด้อเดี๋ยว โอเคโอเคยังเราบ่ โอเคโอเค กลับไงบ่ ครับผมครับมวนๆคนยังเมื่อ เดี๋ยวลงไห้ลงไห้เดี๋ยว โอเค ใจเย็นสิ น้องๆทางสปปลาว พอกันจากปีที่แล้วครับปีที่แล้ว มาจากไทย FC ทั้งสปปครับ ปีนี้ หลายครับ หลายครับเมื่อนี้เมื่อสุดท้ายหลายครับ
ที่หนึ่งน้องอาทิตย์นะครับ
หลายครับ
SC นาวา หรือว่าน้องอาทิตย์น้องสกุลนาวาจากนาโพ นะครับเสียใช่โดยเสียอู
มื้อสุดท้ายว่ามันสิทั้ง
เนาะ บริหารทีมงาน
ฝั่งไทยแหน่ฝั่งลาวแหน่ครับ มาเลาะเล่นเลาะเที่ยวครับ
นำเรือมาแล้วรวมแข่งขัน
มันตรงกับวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้
รองน้ำที่สองกับสอคุณทรัพย์นำโซ่
หลายแหน่ครับตอน
นะครับจากบ้านข้องทาสปปลาวนะครับ
สายๆตะกี้นี่ฝนตก
ทีมงานพันธมิตรนะครับกับทางด้าน
แต่นี่แต่มันหยุดครับเนาะ ได้มาเลาะ
พ่อยืนยงนะครับ
เล่นเลาะเที่ยวครับ
รองน้ำที่สามครับ
พี่น้องทางสปปก็
ธิดาตัวตัดลือผาดำโคตรสุวรรณเสียเบลของตัวชาว
ข้าม มาเที่ยวนำกันครับ
แล้วก็รองน้ำที่สี่นางเหลาเงินบ้านหัวหาดนะครับ
<laughs> ถือว่า บ้านใกล้เรือนเคียงครับ
เป็นเที่ยวแรกนะครับ
ไปมาหาสู่กันได้สบายเลย
ตาเกียมในของกองเฮา
FC ผมทางสปปก็หลายอยู่เลยครับ <laughs> เห็นเจอกันทักทายกันหลายผู้หลายคนครับ
สาดแน่ บ่สิเป็นฟ้าหมอแน่กาเกียมเด้อ
ผู้แสผู้สาวผู้ใดขออนุญาตเด้อ โปรโมทโปรงานบ้านส้มป่อยกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยู่บ้านไหนล่ะเนาะฮะ อยู่บ้านอยู่มาจากบ้านไหนล่ะ นาเซงบ่อ๋อมาแต่เช้าหั่นบ่ อ๋อครับ เดี๋ยวบอกเพจเพิ่นก่อน ลงเพจนี่เด้อ เออ จื้อเอาก็ได้
ติดตามอยู่จ้ะ
ฮะ เอ้า <laughs> เราตามอยู่แล้วว่าเราตามข่อยอยู่ โอเคขอบคุณครับ
นะครับที่ ดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับพี่น้องชาวสปป.ลาวที่มาร่วมงานนะครับในจุดท่าเทียบเรือ นะครับแล้วก็ไปบริเวณงานขอบพระคุณนะครับทีมงานอปพรอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตำบลนาสีม่วง ขอบคุณอสมนะครับ ทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่รพสตนาสีม่วงทีมงานกู้ภัยจากจังหวัด
หนึ่งสอง
ครับ ท่านที่ปรึกษาบอกว่าทีมบริหารนี่ทั้ง5คนนี่4คนเพิ่นว่า4คนนี่มีท่าน
หนึ่งสอง
นายกท่านรองทั้งสองและท่านที่ปรึกษานี่อสมเบิดเราว่าท่านที่ปรึกษาว่า
เอา เอาเดียววะ
บ่แม่นอาสาสมัครได้แล้วว่า อาเซเมียแล้วว่า
เอาคอนเทนต์ยังไง
<laughs> เออบ่แม่นว่าอาสาสมัครได้แล้ว
เอาพ่อแล้วผู้สาวก็ไปหมดแล้วทุกเจ้ามาเดี๋ยวก็ถ่ายน้องก่อนเนี่ย
เอาไปแล้ว
<laughs> ถ่ายนะ แรงแห้งหลายครับ
เจ็บคอเจ็บคอ
ไทยบ้านสมบ่อยคนมีน้ำใจ ยินดีต้อนรับ ท่านมารื่นเริงสดใส หลั่งรินน้ำใจดังสายน้ำโขงไม่แห้งเหือดหาย ชาวบ้านส้มป่อย ไม่ท้อไม่ถอย ฮักแพงแบ่งปัน ร่วมแรงแข่งขัน สร้างสรรค์ปรองดอง ไม่หมองไม่เศร้า หลวงปู่รอดคุ้มครองให้ปลอดภัยผ่านบ้านเรา ฮีตครองของเก่าประเพณีบ้านเรายังไม่ลืมไหล อยู่สุขใจ ไทยส้มป่อย นาสวนสมบูรณ์ไม่ด้อย ไทยบ้านส้มป่อย คนมีน้ำใจ ยินดีต้อนรับ ท่านมาร่วมสดใส หลั่งรินน้ำใจ ดังสายน้ำโขงไม่แห้งเหือดหาย
เอาละครับ ตอนนี้ โอ้โห ครับ สองผู้ทัก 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 แล้วก็เข้าเส้นชัย เอาละครับ ตอนนี้นะครับ รอผลการ